ถ้าเปลี่ยนเพลงที่เราชอบฟังให้กลายเป็นเค้กแล้วมันจะเป็นยังไงนะ มาลองดูกันค่ะทุกคน คือเรื่องของเรื่องเนี่ยปกติแม่ละเมียดเป็นคนชอบฟังเพลงมาก แล้วช่วงประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยก็บังเอิญได้ฟังเพลงห้องสี่มุมซ้ายของปามี่ค่ะ ฟังครั้งแรกแล้วคือปลื้มมากชอบมากรักเลย คือไม่ว่าจะเป็นดนตรีทำนองคำร้องทุกอย่างมันเพราะลงตัวไปหมดเลย แล้วคือแม่ละเมียดก็ได้ดู เอ็ม วี ตัวเต็มของเขาด้วยนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยคนคิดคือแบบ create มากปรบมือให้ดังๆแล้วยอมรับในความครีเอทีฟของเขาเลยค่ะพอได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้จบเนี่ยก็เลยคิดว่าอยากที่จะเอาเพลงนี้มาลองทำเป็นเค้กดูค่ะทุกคน เค้กก้อนนี้มาริเมตั้งใจทำให้เป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสี่ห้อง รายละเอียดการตกแต่งเค้กเนี่ยก็อิงตามมิวสิกวิดีโอตัวจริงเลย ของตกแต่งบนเค้กทุกอย่างเนี่ยปั้นเองจากน้ำตาล gum paste ทั้งหมดเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงนี้หรือยังไม่เคยดูมิวสิกวิดีโอของเพลงนี้แม่ละเมียดอยากให้ลองไปดูค่ะเราจะเข้าใจเลยว่าทำไมเค้กของเราเนี่ยถึงออกมาในรูปแบบนี้ คือมันมีความย้อนยุคมีความเป็นศิลปะ แต่ก็มีความแอบหลอนไปด้วยพอทุกอย่างมันมารวมกันแล้วมันคือดีค่ะก็ถ้ามีเวลาก็ลองไปหาดูกันนะคะ อันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ อันนี้คือทำจากความชอบและอยากทำจริง ๆ ค่ะ คือได้ทำแล้วมันมีความสุขมันดีต่อใจนะเค้กชิ้นที่เราตัดแยกออกมานั่นละค่ะ หัวใจห้องสี่มุมซ้าย ตามเนื้อเพลงเนี่ยเขาบอกว่าให้เก็บไว้เป็น safe zone อย่าเอาไปให้ใครเด็ดขาดเพราะว่าหัวใจห้องนี้ต้องเก็บเอาไว้ให้ตัวเองคนเดียวค่ะ
สำคัญชายตาและใจ